สวัสดีครับ ในโลกยุคนี้เนี่ยเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ ใครที่เก่งเรื่องนี้มักจะได้โอกาสดีๆ ตลอดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มา เกี่ยวกับสูตรสร้างความสำเร็จผ่านความสัมพันธ์เขาเรียกว่า Starship Success Formula เหมือนเป็นแผนที่ช่วยให้เราวางเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆ ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ สูตรนี้ภาพรวมคือมี 3 ขั้นตอนหลักๆ เหมือนเราจะเดินทางไปดาวสักดวงนะคะ ขั้นแรกก็คือค้นหาดาวของเราหรือ find your star ก็คือตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน 2 คือ build your ship หรือสร้างยานของเรา อันนี้คือการสร้างตัวตน สร้างบรรยากาศ และสุดท้ายresell your mission ก็คือลงมือทำจริง ๆ แล้วก็เรียนรู้ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ค่ะ
โอ้ ฟังดูเป็นระบบดีนะครับ มาเริ่มที่อันแรกเลย Find your star ค้นหาดาวของเรา ในข้อมูลบอกว่าต้องชัดเจนเรื่องเป้าหมาย 3 ด้านหลักๆ เลย คืองาน ความรัก ครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูง แต่ว่าเราจะตั้งเป้าหมายยังไงให้มันใช่สำหรับเราจริงๆล่ะครับ บางทีมันก็ยากนะ
คำถามดีค่ะ จุดนี้มันไปเชื่อมกับอีกแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่าฐานะรมความสุข หรือ happiness baseline คือแต่ละคนเนี่ยมีระดับความสุขพื้นฐานไม่เท่ากันนะคะ แหล่งข้อมูลบอกว่าพันธุกรรมมีส่วนตั้ง 50%แน่แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ อีก 40%เนี่ยมาจากกิจกรรมที่เราเลือกทำเอง สมองเรามันยืดหยุ่นได้ปรับได้ การรู้จักตัวเองจริง ๆ จังๆ ว่าอะไรทำให้เราแฮปปี้ อะไรทำให้เรามีปฏิกิริยายังไงในแต่ละสถานการณ์ มันจะช่วยให้เรากำหนดดาวหรือเป้าหมายที่มันสอดคล้องกับตัวเราจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ตามๆคนอื่นไป แล้วก็สำคัญมากคือต้องยืดหยุ่นนะคะ ความสำเร็จมันคือการเดินทาง ไม่ใช่เป้าหมายที่แบบตายตัวเป๊ะๆ
วันอารมณ์ที่เราอยากให้เกิดรอบๆตัวเรา แต่ผมสงสัยนิดนึงครับ การสร้างบรรยากาศแบบนี้เนี่ย มันจะขัดกับเรื่องความเป็นตัวเอง หรือ authenticity ที่แหล่งข้อมูลก็เน้นเหมือนกันหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลมองว่า authenticity หรือความเป็นตัวเองเนี่ย คือ
แกนหลักเลยนะคะ ที่ทำให้เรามีเอกลักษณ์ คนจำได้มีเสน่ห์ แต่ว่าการสร้างบรรยากาศเนี่ยมันไม่ใช่การเสแสร้งนะคะ แต่มันคือการเลือกแสดงแง่มุมที่เหมาะสมของเราออกมา ให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆ หรือเป้าหมายความสัมพันธ์นั้นๆ อย่างเช่นเราอาจจะแสดงความอบอุ่นมากๆกับครอบครัว หรือแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจในที่ทำงาน ซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยมันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราจริง ๆ นั่นแหละค่ะ ลองคิดตามก็ได้ค่ะว่า เราอยากให้คนรอบข้างรู้สึกยังไงเวลาอยู่กับเรา ในบทบาทต่างๆ กันไป ทั้งที่บ้านที่ทำงานหรือกับเพื่อนๆ
เข้าใจครับ คือเลือกใช้ด้านที่เหมาะสมนั่นเอง ทีนี้แหล่งข้อมูลยังชี้ไปที่ 4 ลักษณะเด่นที่ทำให้คนเราดูโดดเด่นขึ้นมา 1 คือมีเป้าหมายชัดเจน 2 คือมีอำนาจ ในที่นี้เขาหมายถึงความสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ใช่ตำแหน่ง 3 คือเป็นผู้สื่อสารที่ดีทั้งพูดทั้งฟังเลยนะครับ ฟังอย่างตั้งใจด้วย 4 คือมีความอบอุ่น ใส่ใจหวังดี 4 อย่างนี้มันทำงานร่วมกันยังไงครับ ถึงทำให้คนคนหนึ่งดูมีเสน่ห์ขึ้นมาได้
เป้าหมายที่ชัดเจน กับอำนาจส่วนตัวที่เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยกับความอบอุ่น มันมีพลังอย่างมากเลยในการปลุกเร้าอารมณ์เชิงบวกให้กับคนอื่น อันเนี้ยแหละค่ะ คือเสน่ห์ที่แท้จริง ถึงแม้ว่าสมองเราตามธรรมชาติจะสนใจเรื่องลบๆได้ง่ายกว่านะคะ แต่การที่เราแสดงความใส่ใจ ความหวังดี ซึ่งมันไปกระตุ้นออกซิโทซิน สารแห่งความผูกพัน หรือการทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกมีคุณค่า อันนี้เกี่ยวกับเซโรโทนิน สารแห่งความพึงพอใจ ผ่านลักษณะทั้ง 4 อย่างที่ว่ามาเนี่ย มันจะสร้างแรงดึงดูด สร้างความสัมพันธ์ที่ดีมากๆได้เลยค่ะ
ครับ มีเป้าหมาย มียาน แล้วก็ถึงเวลาออกเดินทาง Resell your mission ก็คือลงมือทำจริง อันนี้แหล่งข้อมูลแนะ4วิธี คือเก็บข้อมูลคนตรงหน้า หรือ social awareness แล้วก็ตีความข้อมูล คาดเดาพฤติกรรม แล้วค่อยลงมือบริหารจัดการปฏิสัมพันธ์ทางอารมณ์ ฟังดูเป็นขั้นเป็นตอนดีนะ แต่ในชีวิตจริงนี่สิครับ ไอ้การตีความหรือคาดเดาคนอื่นเนี่ย มันผิดพลาดกันง่ายมากๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย แหล่งข้อมูลก็ยอมรับนะคะว่าขั้นตอนนี้ท้าทายมาก โดยเฉพาะไอ้ขั้นตีความเนี่ย มันจะเพี้ยนง่ายมากเวลาเรามีอารมณ์รุนแรง แบบโกรธ เสียใจอะไรแบบนี้คำแนะนำคือให้รอใจเย็นๆก่อนค่ะ ค่อยมาวิเคราะห์ข้อมูลที่เราเก็บมา แล้วก็การคาดเดาพฤติกรรมคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่การไปตัดสินเขานะคะ แต่คือการพยายามทำความเข้าใจว่าแต่ละคนมี sweet spot หรือจุดสมดุลความสุขที่มันต่างกันไป พอเราเข้าใจตรงนี้มันก็จะช่วยให้เราวางตำแหน่งความสัมพันธ์ได้เหมาะสมขึ้นอ๋อแล้วมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือแหล่งข้อมูลพูดถึงพลังของความเงียบ แล้วก็การทำงานคนเดียวด้วย ซึ่งฟังดูเหมือนจะขัดขัดกับเรื่องสร้างสัมพันธ์เลยนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องความเงียบนี่น่าสนใจจริง ๆ มันมาช่วยในขั้นตอนนี้ได้ยังไงครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลเขาอ้างอิงถึงคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ หลายคนเลยนะคะ ว่าการหาเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวน่ะสำคัญมากเลย ในการพัฒนาทักษะที่มันซับซ้อนหรือขั้นสูง เพราะมันช่วยให้เรามีสมาธิเต็มที่จริง ๆ กับจุดที่เราต้องปรับปรุง หรือเอาไว้ทบทวนข้อมูลที่เราเก็บมาจาก Social Awareness นั่นแหละค่ะ ทบทวนแบบลึกซึ้ง โดยไม่มีอคติจากกลุ่ม หรือความคิดคนอื่นมารบกวน การได้อยู่กับตัวเองนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยให้เราตีความแล้วก็คาดเดาได้เฉียบคมขึ้น ก่อนที่เราจะกลับไปลงมือทำในการปฏิสัมพันธ์จริง ๆ อีกที
อ๋อ พอจะเห็นภาพรวมแล้วครับ ชีวิตคนเรามันก็มีเรื่องใหญ่ ๆ อยู่ 3 เรื่องนี่แหละ ครอบครัว งาน สังคม การใช้สูตรนี้ร่วมกับการเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น แล้วก็ การหาเวลาอยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนพัฒนาตัวเอง น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยในการจัดสรรพลังงานให้มันสมดุลกัน แล้วก็มุ่งไปทำในสิ่งที่มีความหมายจริง ๆ แล้วก็มีความสุขไประหว่างทางด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องที่สุดเลย สุดท้ายนี้มีคำถามชวนคิดปิดท้ายนะคะ จากแหล่งข้อมูลซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากสตีฟ จ็อบส์ ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราเนี่ย เราจะยังทำสิ่งที่เรากำลังจะทำในวันนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่บ่อยๆ ติดๆกันหลายวันเนี่ย บางทีอาจจะถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วนะคะ แน่นอนว่าการเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างกลัวไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวคนวิจารณ์มันเป็นเรื่องยาก แต่การหาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆ ฟังเสียงข้างในจริง ๆ แล้วก็กล้าลงมือทำตามความฝัน ถึงแม้มันจะเล็กน้อยก็ตามนะคะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ออกมาสร้างชีวิตที่เราต้องการอย่างแท้จริงค่ะ